การเปลี่ยนดวงการเงินก็คือการเปลี่ยนบ้านหลังใหม่ให้กับเงินนะคะ กระเป๋าสตางค์คือบ้านของเงิน ถ้ากระเป๋าสตางค์ที่คุณใช้นะคะ เก่าขาดมีด้ายหลุดลุ่ย กระเป๋าสตางค์แบบนี้นะคะ ตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยจะถือว่าเป็นกระเป๋าสตางค์ที่เงินไม่ชอบอยู่ค่ะ เพราะเงินคือสิ่งที่มนุษย์ให้ค่ามนุษย์ให้ความสำคัญ เขาเลือกได้นะคะว่าจะอยู่กับใครนะคะ เขาก็อยากอยู่ในบ้านที่เป็นมงคลบ้านที่มาค้ำมาคูณมาเกื้อมาหนุนเขา ให้เขาได้สร้างประโยชน์ ให้สร้างสิ่งดีๆนะคะ เพราะเงินอยู่ที่ไหนนำมาซึ่งความเจริญงอกงาม ความอุดมสมบูรณ์และความสะดวกสบายนะคะ ซึ่งบ้านของเงินนะคะ นอกจากจะออกแบบเป็นมงคลตามศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วนะคะ ต้องมีพุทธคุณที่มาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณในเรื่องของการเงิน เหมือนเราอยู่บ้านค่ะ ถ้าบ้านที่เราอยู่นะคะ เป็นมงคลนะคะ ดูแล้วสะดวกสบายสะอาดสะอ้าน เราก็อยากอยู่นานๆใช่ไหมคะ เงินก็เหมือนกัน เขาเป็นพลังงานอย่างหนึ่งค่ะ เขาเป็นพลังงานที่เป็นมงคล เขาก็อยากอยู่ที่เป็นมงคลนะคะสำหรับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะ จะมีพุทธคุณให้ครบเลยนะคะ มีพุทธคุณหนุนการเงินโชคลาภณเมตตามียันนำโชค และมีเครื่องรางในดูดเงินด้วยนะคะ กระเป๋าสตางค์ออกแบบเป็นมงคลทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ สีเขียวนี้ก็เป็นสีที่หลายคนนิยมใช้กันนะคะ มีวันจันทร์ วันพุธไม่ว่าพุธกลางวันหรือกลางคืน วันพฤหัส วันศุกร์นะคะ และวันอาทิตย์นะคะ ที่สีเขียวเป็นสีที่หนุนดวงการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตานะคะ รุ่นนี้ 999 บาทนะคะ พินจะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงิน จัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ